ถึงเวลาครับถึงเวลา เอ่อต้องเช็คคันนี้คันนี้ คันนี้ก็ทำเยอะครับจะใส่ห้าแถว เอาฝาครอบมาแล้ว แล้วก็เวลาที่น่าจะทรมานครับ คนงานบ่มี นี่ก็จะเปลี่ยนโซ่พ็อกเก็ต รถเลยแมคโคร ฝาครอบห้าแถวครับจะเอาสี่แถวออก เปลี่ยนเกลียวใหม่ <coughs> เคลมครับอูเถื่อนเคลมให้ครับนี่ <coughs> อูเถื่อนเคลมลูกใหม่ให้ครับ ดูแลหลังการขายครับแล้วก็ฝาครอบ สั่งสีเดียวกันกับรถเกี่ยวเลย สี สีฝาครอบสวยกว่ารถเกี่ยวอีกดู <coughs> มันต้องเอาลงขี่เลย ตาดเลย
มันสิบ่แตกนะ
ให้ห้างมิมมันแตกไปเลย มิมจนขึ้นกับจอดโดนไหลเอาว่างนั่นเลยมันต้องเอาลง อือหือแต่อียังถิ่มใส่หน้าฝาขอบมาเบิดเลย ตอนนี้มิมขึ้นรถครับ <laughs> นู่นห้างมิม ห้างใหญ่เด้อเด่น
ง่ายเลยเนาะ
ใหญ่เหมือนกันครับภาพเบิ่งห้างมิมเด้อ
รอบก่อนมีขึ้นพ่อนภัสสอน
เดี๋ยวเบิ่ง น้อย บัก
เหมือนเดียวกันเลยอ่ะ
บักแดนตัวไปตัวมันนะมึง มันบ่กัดดอก มันบ่ตอดดอก
อือ ถึงลูกหมอให้จะได้
บ่ลุ่มดอก
โอ้หน้าบวมอ่ะ
ฮะ
หน้าบวมอ่ะ
บัวห้องก็ได้ชัดเด่นนะอ่อนเนาะ อ่ะเราเบิ่ง
อืม
มันบ่ได้อยู่น้ำสายพานแม่นบ่
มันเหลือแล้ว
คันทึ่มเนี่ยมันตายเองเอาเลย
เออบ่ต้องย่าน
อ่ะเอาไปเอาสกัดไตแท็กออกเห็นบ่นะ
ใส่
นั่นอยู่นั่นใบแท็ก สายไฟยังอีนะมันน่ะ
เฮ้ย เกิด
นั่นน่ะอยู่ใบแท็กนั่นน่ะเออเอาออก
ฉีดมันมาก่อนมาเลยบ่
หืม
เอาไปก่อนมาฉีดมันก่อนมาเลยบ่
ไปก่อนอยู่ไส
อยากเร็วหาก่อน
มันบ่ไปหยังดอกเอาเลย
โอ้
อย่าไปหากลัว
เอา
หน่วยกล้าตายครับ
ผมแลนอะ
ใช้ขวดแบตถึงป่ะนะ นี่หยัง ใส่ขวดแบตนี่มือถืออยู่ปิดยัง โอ้